บุญใหญ่ทั่วทิศกำไรชีวิตคุ้มค่าตระการตามหากุศลมงคลรับปีใหม่
สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีวันขึ้นปีใหม่
ขอเชิญร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดบ้านใหม่เจริญธรรมวัดเกาะยายหนูตำบลนิคมพัฒนาอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกเริ่มงาน 28 ธันวาคม 68 ถึง 8 มกราคม 69 ตัดหวายลูกนิมิตวันที่ 8 มกราคม 69 เวลา 16:39 น.เชิญปิดทองลูกนิมิตรอบอุโบสถทำบุญถวายสังฆทานติดผ้าป่ามหากุศลโชคดีรับปีใหม่ร่วมใจทำบุญครั้งใหญ่จองเป็นเจ้าภาพมีดตัดหวายลูกนิมิตจองร้านค้าบวชนาคหมู่ติดต่อได้ที่พระครูใบดีกาอรินชัยอาทโรโทร 0848215829 ผู้ใหญ่บ้านโทร 0932518855 ผู้ช่วยโทร 0983569694 อลังการสุดตระการตากับสุดยอดมหรสพครบครัน 28 ธันวาคม 68 สุดเร้าใจกับคอนเสิร์ตม่อนวรวิทย์
แต่งตัวบ่ทันสมัย เจ้าบอกเจ้าเขาบ่เถิงรสนิยมต่างกันเหลือเกินบ่คู่ควรเดินย่างทางแก้วตา
29 และ 30 ธันวาคม 68 สุดสนุกกับคอนเสิร์ตวาไรตี้กอย่าปะทะแสบคูณ 2 คิวเคนคอนเสิร์ต
ละเนอพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเสเวมาหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพกลมมาทันบอกคุ้มครอง
31 ธันวาคม 68 ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับเจ้าแม่รำวงย้อนยุคแนนซี่ท็อปไลน์ในรูปแบบรำวงย้อนยุค
คนงามพี่ตามเฝ้าจองน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัย เดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่ดังโดนมีดกรีดเชือน
1 และ 2 มกราคม 69 ต้อนรับศักราชใหม่ สนุกสะใจกับคอนเสิร์ตเบญจรงค์สุโขทัยปะทะแสบคูณ 2 คิวเคนคอนเสิร์ต
และในใจพี่เบามันจะควงแค่น้องพี่อยากอีรองบอกให้น้องจางหู น้องโรไม้น้องว่าทำไรไม่ถูก
3 มกราคม 69 เร้าใจกับคอนเสิร์ตวาไรตี้คิวเคนคอนเสิร์ต
เธอจากไปอยู่กรุงไอ้หนุ่มบ้านทุ่งหัวใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่วันไหวไม่เคยคืนเกง ว่าเธอลืมคนกันเองกว่าเธอจะลืมไม่เทงไอ้มองเทงกลับเป็นปีซอ
4 มกราคมมาแล้ว ศิลปินเจ้าของเพลงฮิตมากมาย ผีสะเดิด
กางเกงยีนก็ made in จีนแดงเสื้อตัวแพง made in กัมพูชา ใส่ Converse ของอเมริกา ของนำเข้ามาทางนั้น
5 มกราคม ชมคอนเสิร์ตเจ้าของเพลงดังมากมายฮายอาภาพรนครสวรรค์
เชฟ คุณชอบไหมครับไหมครับกู้ชา ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถิดนะ
6 มกราคม 69 ยิ่งใหญ่จัดใหญ่กับคอนเสิร์ตลูกทุ่งอินดี้คนดังเนสกาแฟศรีนคร
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจ จะหาสุขได้ไม่มีเปลี่ยปานเลิศรสปลันดีน้ำแข็งโซดาเคล้าอารมณ์พัน ก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโซดาบานแห่งวานเมาเมา
7 มกราคม 69 ยิ่งใหญ่ตระการตากับนาตะดนตรีมาตรฐานลิเกไทย พบพระเอกปริญญา รุ่งฟ้ากฤษดาบารมี พร้อมนุ่นดำดง
ฉันชื่อดำดงอยู่ดงพงไพรไม่เคยเจอแสงสีที่สวยมากมายไม่มีบ้านไม่มีรถไม่มีน้ำไม่มีไฟเป็นโสดโดดเดียวมันก็แสงเดียวดอย
มหรสพชมฟรี ชมฟรี ตลอดงาน น้ำไหลไฟสว่างทางสะดวก การคมนาคมสะดวกสบาย อย่าลืมต้องไม่พลาดบุญใหญ่ในเทศกาลปีใหม่ ได้กำไรชีวิตเชิญร่วมสร้างบุญใหญ่ ปิดทองฝังลูกนิมิต วัดบ้านใหม่เจริญธรรม วัดเกาะยายหนู ตำบลนิคมพัฒนา อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก เริ่มงาน 28 ธันวาคม 2568 ถึง 8 มกราคม 2569 ตัดหวายลูกนิมิตวันที่ 8 มกราคม 69 เวลา 16:39 นาทีมหรสพเร้าใจ ชมฟรีตลอดงาน งานนี้วัดจัดเองไม่มีการออกเรี่ยไรฟังให้ดี ฟังให้ดี ทำบุญลุ้นโชคทุกคืน ท่านผู้ใดได้รับใบปลิวจากทางวัด สามารถนำใบปลิวมารับวัตถุมงคลจากทางวัดฟรี แล้วนำไปใส่ในตู้จับรางวัลได้ทุกคืน มีทองให้ลุ้นทุกคืน และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย
เชิญปิดทอง ลูกนิมิต ร่วมงานฟัง วางบุญ